ผักลืมผัวจ้ะพี่น้อง ผักลืมผัว งามๆอวบๆพี่น้อง ผักลืมผัวเนาะ มันเกิดแซมดอกไม้ขึ้นหลายพี่น้องก็เลยถอนออก ผู้ใดอยากมาเด้อ ผักลืมผัว forget me not.